สวัสดีครับผมก็มาเจอผม THEMriseeyou นะครับผมวันนี้เราจะทำการลงวอลแปดตัวกัน ซึ่งจะมีหนึ่งตัวที่มันอยู่คลาสเซียนสี่นะครับผม นะครับผมที่เหลือมันจะเป็นเซียนสามหมดเลยนะครับนะ ก็ลงแปดตัวเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาส่ง quest ก่อนนะครับ นะ ส่ง quest ชิวๆไป นะครับผม รอเวลาการลงทะเบียนเนาะตอนสองทุ่ม ขาเซียนขึ้นไปเป็นสองทุ่มห้านาทีนะครับผม นะครับ อ้าว คือ เมื่อกี้จอบัก เอ่อลงทะเบียน ลงทะเบียน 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 ลงทะเบียนจ้ะโอเค นะลงทะเบียนหมดแล้ว แต่เรา quest ยังไม่หมดเนาะ อ้าว ได้รับ item แล้ว นี่มันจะบอกว่า item หายไปสองชิ้นนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเลือกตัวละคร item จะกลับมานะครับมันเป็นเรื่องปกติ quest นี้มันยึด item quest สองอันไม่ใช่นะครับผมไม่ไม่ นะครับผม เพราะว่ามันมีหนึ่งวันที่ผมพลาดไม่ได้ส่งภารกิจไง นะครับมันเลยเป็นแบบนี้ นะผมรู้สึกว่า patch นี้ดูลื่นกว่า patch patch ที่แล้ว แต่อัตราการ drop หรือ damage monster รู้สึกว่า drop ลูกแก้วเต็มตัวเลยจ้ะ ลูกแก้วในหน้าที่นี้คือลูกแก้วเอ่อ ลูกแก้วระดับสูงนะฮะผมไว้เก็บเนี่ยคือ drop เยอะ พอสมควร ใช้คำว่าเยอะมากดีกว่า ส่วนของมีค่าผมยังไม่รู้เลยว่า drop อะไรมากในคลังเราต้องไปดูในคลังครับ ว่าจะมีพวกหินหรือว่าพวกของมีค่าอื่นๆไหม นะครับเดี๋ยวเราก็ก่อน warp เราก็ไปดูคลังกันหน่อย เนาะ ทั้งแปดตัวผมว่ามันต้องมีอะไรบ้างแหละ นะครับ ในระหว่างรอลงวอเนาะอืม ชิวๆไป อ๋อได้ของปลอมครับ มีทั้งร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ อืม มีของปลอมก็โออยู่ ของเริ่มลกตัวครับพี่น้อง เก็บยัดๆใส่กระเป๋าไว้ก่อน พวกหินมีเยอะหรือเปล่า โห กันเจ็ดมีเยอะ เริ่มสะสมกันเจ็ดอีกแล้ว นะครับผม โอ้ ได้กันสิบเอ็ดอ๋อ อันนี้ตัวทวน กันสิบสองมา กันสิบ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ แบบนี้ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อน ก็มีของปลอมบ้างเนาะ เดี๋ยวต้องย้ายแล้วแหละ คืนนี้ต้องย้ายเทมก่อน เพราะเราต้องเวลกันอีกสองวัน มันกลัวแบบของในคลังมันจะเต็ม แต่ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเปิดให้ได้จอเยอะขึ้นแล้วแบบอัตราการ drop มันดู ไม่โอเคสักเท่าไหร่อ่ะ สำหรับผมในตำแหน่งที่ผมเคยฟาร์มคือมันได้เยอะกว่านี้ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่แน่ใจนะครับว่าคิดยังไงกับแพทแพทนี้ นะครับ ถามดูแล้วมันก็สวยหรูดี นะครับผม ครั้งดูสวยงามอลามแท้ โอเค เขาบอกว่าวาร์ปแล้วครับ เราก็ต้องวาร์ปด้วย นะครับผม ของค่อยดูกันแล้วกัน เดี๋ยว น้องวัวเนี่ยไปเปิดในนู่นเลยก็แล้วกัน อ้าว อาชีพอะไรวะจอด้านนี้ ฮัลโหล กูวาร์ปลงวอลแล้วเปลี่ยนหน้าล็อกอินเข้าใจตรงกันนะครับท่านผู้ชม เข้าใจตรงกัน อาชีพอะไรหายไปอ่ะ เอ่อ น่าจะเป็นดาบครับ ดาบ จอดาบหายไป อืม เหลือหกตัว เฮ้ย เหลือเจ็ดตัว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอานูไว้มุมนู้นเลย ก็แล้วกัน มีคนชวนเข้าตี้ เข้าด้วยขอบคุณครับ โหดแน่เลย นะครับผม อ้าว มีตัวเด้งอีกตัว พันกวาง พันกวางเด้งอีกตัวครับ โอเค ดูเหมือนว่าการทดสอบของผมในวันนี้ จะเห็นได้ว่า มันจะดูเหลือตอนนี้เหลือ สอง สี่ หก หก จอแล้ว นะครับ พันกวางเด้งไปอีกจอหนึ่ง นะครับผมก็ คลิกขวา อืม คลิกขวา ลูกแก้วมา คลิกขวา ลูกแก้วมา ฮัลโหล ลายมังกรหนึ่งวัน ฮัลโหล ลูกแก้วมา ฮัลโหล ลูกแก้วมา เหลือสองตัวยังไม่ได้เปิดลูกแก้วนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆ สายชิวๆไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเซียนสีมันจะจบไวขนาดไหน ไวเวอร์ฮะ ขออนุญาตบัฟตัวเองก่อน ตีไม่มีด้วยวันนี้ เหงาอีก อ้าวมีคนกดยาใส่ผมตั้งหนึ่งร้อยขอบคุณครับยี่สิบนาที ฮัลโหล งับกูเข้าที่หน่อย อยู่บ่วะ เงียบ เงียบกริบ กุมกลิ่มเลยสิ นะฮะ อัลโหล อัลโหล ไม่น่าจะอยู่จอว่ะ โอ้ได้เก๊กได้บับลักแล้วเว้ย เมลจินดูห้าวหาญมากนะครับผม อาวุธยังไม่เปลี่ยน option รอเวลาก่อนนะจ๊ะ อุ้ยตายเร็วจังวะ โดนอะไรวะล่วงเป็นมะม่วงสุกเลย โอ้ เดี๋ยว เราต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปตีตัวใหญ่ เอาเร็ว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 ช่วยกัน หมอเก๊กเฮ้ยหมอบัฟไม่ได้ชิบหายแล้วโอเคยิวได้แล้วเอ้าโดนตีตาย ทวน ทวนเราทำหน้าที่หน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อยนี่ บับ เอ่อทำยังไงก็ได้ให้ได้ใช้ skill ครับ ทำยังไงก็ได้ให้โอ้โหหมื่นหก นับศพตัวเองแทบไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล ตายอีกแล้ว ยังไงก็ได้ขอให้ใช้ skill ไว้ก่อนนะครับผม โอ้ธรรมะมารวมรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับผมเปิดกล่องเลย เฮ้ยทำไมเลือดเหลือแค่นี้แล้วอ่ะบอสจะตายแล้วอ๋อ ไวเกิน กดยาซูเปอร์ไซย่าล่าบอสกันเลยทีเดียว เฮ้ยเลือดบอสไม่น่าจะเท่านี้นะจอผมอาจจะบั๊ก มันคงจะไม่ใช่ใช่ไหม หรือมันเป็นภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจริง เย็ดเคอ้าวกูตายก่อน เออ นะครับผม ตีบอสต่อ เกิดมาตีคนที่อยู่ใกล้แต่ทำไมไม่ทันได้ตีเลยรวมกลางเขาบอก อันนี้แบ่งเป็นคลาสสี่กับคลาสสามนะ เผื่อใครงงเผื่อใครงง แต่ตัวธรรมะผมหายเกลี้ยงเลยฮะคลาสคลาสเซียนสาม เฮ้ยไม่ใช่คลาสสี่คลาสสามคลาสเซียนสี่คลาสเซียนสามสิ มันถึกจังล่วงเลย อัลโหลตาย เมื่อกี้จอบักว่ะ เดี๋ยวเราไปดูดิเลือดบอสมันเท่าไหร่แล้ว โอ้โห หมื่นสาม ให้กูตั้งตัวบ้าง จิตใจทำด้วยอะไร ตัวนี้โสมเหมือนจะหมด เอาแล้วไง โอ้ มีโสมสิบสามต้นด้วย ขอบคุณ โสมนี้กูได้แต่ใดมาวะเนี่ย มันต้องได้จากกล่องอะไรสักอย่างแน่เลย สิบสามต้น โอ้ อะไรวะ โอ้ skill ไม่ได้ใช้เลยครับ แล้วผมตีบอสก็แล้วกัน เออ รู้สึกดูดี จะได้มีประโยชน์กับเขาบ้าง เดินไม่ทันเลย มีบอสให้ตีป่ะเนี่ย จะตีบอส ตีคนไม่ไหว ตีบอสบ่ได้ โกโก้แก่ โกโก้แก่อย่ามาคนเดียว นะ ธรรมะจบแล้วครับ คาเซียนสี่ อุ้ย หูยกเหลือง โอ้โห เจ๋งว่ะ บอสจีมาเร็วๆ เหงาไง จบไวมาก เนี่ยลงวอ ต่อตอน สามทุ่มฮะ คลาสอื่นมันคลาสเซียนสามน่าจะยังไม่จบ หนทางมีอยากยาวไกลฮะ ตีบอสไป แต่ละตัวโสมดูกุ้มกิ่มมากเลย นะครับผมโสมดูกุ้มกิ่มมาก ปั่นโดนกูด้วย หันเมื่อกี้ โอ้ ตีโดนพันกว่าเอง ตบกูสองหมื่นห้า โอ้หลั่นล้าเลย กดยาลงด้วยนะครับ ถ้าใครคิดจะลงวอแบบโหดๆ แต่ถ้าไม่ซีเรียสมาลงเก็บเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แล้วแต่ ตีไม่ได้มันหายไปแล้ว บอบ ติดลบว่ะ ยาวไป โหล อ้าว ไม่ได้ ยิง โอ้ โดน โดนหันปั่นตาย โอ้ ตายอีกแหละ ยาวไป ยาวไปครับ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ ตาย ตายสิครับ ยืนแบบนั้นก็ตายสิครับ วิ่งมาครับ วิ่งมา ไม่โดน โดนเลยครับผม ผมนี่แหละโดนเลย เอาสิครับ เอาสิครับ อ้าว ตายอีกแล้วครับ ก็มาสิครับ ก็มาสิครับ ดูกุ้มกิ่มมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนแม่ปั่น อ่า จะตายกับดาบหรือตายกับแม่ดี เฮ้ย ตายกับฮัน ตอนนี้ทำนะอยู่แปดพัน เฮ้ย ทวน ระวังทวนเด้ง ใช้คอไม่ดีเลย ทวนกลัวจะเด้ง โหล กดบัฟก่อน ทวนโสมหมดอ่ะเนี่ย ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวซื้อโสมก่อน สักสิบห้าต้น กันลาด กันลาด โอ้ย นี่ หมออยู่ไป บับ เสียดายอ่ะสองตัวไม่ได้ลงอ่ะ เสียดายดาบกับพันอ่ะ คือบัฟกับเหรียญเล็กๆน้อยๆผมก็เอานะจังหวะนี้อ่ะ เอาจริงๆ ใครลากบอสเนี่ยลากไปเดี๋ยวมันไกลเกิน แล้วเว้นไว้ทำไมไม่ตีให้ตายแล้ว อ้าวตายเอง บ๊อบ ยิงปับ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 บอสล่วงมะม่วงสุก ปับตาย ปั่นกูจัง โอ้โอ เอ้า ตายผมเนี่ยตาย โอ้โห บ้านมีแต่มารเลยอ่ะครับเซียนสาม สกิลยังไม่ได้ใช้กูตายอีกแล้ว บอก เหลือสี่นาทีนะครับวอ เซียนสี่ธรรมะเซียนสามอธรรม ลงชิวไปนะครับผม บับ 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 โหดร้าย นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงผมจะดังไปหรือเปล่าหรือว่าเบาไปนะจ๊ะ นะครับ โอ้โอ ตายเฉยเลย วับตีไม่โดนแต่ผมจะสู้จนหยดสุดท้าย ตีไม่ตายพุงก็ชู้หลังชนฝา เออ ยาวไป อย่าไปหยอง ใครปัดใครปั่นมาเมื่อกี้ อือหือ หันมาถึง skill ปั่นอย่างเดียวเลยอะเห็นนะ คือตายไม่ตายไม่รู้อ่ะกับปั่นอย่างเดียวครับ ตายไม่ตายไม่รู้กับปั่นอย่างเดียวครับ สามนาทีเนาะ เหลือไม่ถึงแล้วแหละเหลือประมาณสองนาทีได้ บอสตายแล้วเนี่ย ช่วงนี้บอสตายไวเป็นพิเศษเนาะ ดูบอสอ่อนลงหรือเปล่า หรือหรือคนช่วยตีเยอะ ทั้งคนทั้งตีน เยอะพอๆกันตรงไหนบอสเมืองใหม่ ป๊าบพันสี่ พันสี่ ตบเราหมื่นหนึ่งครับเราตบมันพันสี่ มันช่างต่างกันเหลือเกินอะไรอย่างนี้ นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับก็ขอบคุณมาก สำหรับสำหรับใครที่กดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณครับ นะครับเหลือหนึ่งนาทีครับวอจะจบแล้ว บับ เดี๋ยววอบอลต่อ แล้วผมก็หลงไปจอนั้นตลอดเลย ไม่มีใครสนใจหมอเลยอ่ะ หมอโหดผู้ฆ่าไม่ตายอ่ะตายมันเป็นสิบโล บับ อืม พอลงแค่หกจอแบบลื่นมากคือชิวๆมากลงวอหกจอ ซี พี ยู ยังร้อยนะ อาจจะเป็นเพราะในวอแต่ถ้าวิวปกติน่าจะเหลือประมาณเก้าสิบบวก จบแล้วครับท่านผู้ชม ตกหมอมีเหรียญอยู่ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยววันนี้ลงวอซีซั่นสองก็ ห้าพันสามร้อย อ่ะ ห้าพันสามร้อยครับ นะให้ได้สัก หกพัน ก็แลกดี หกแสนเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ คงต้องลากันไปก่อนกับผม MR.ISEEYOU ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่กันแล้วกัน บ๊ายบาย